ค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้คุณครูจะมา อธิบายนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1.2 นะคะ เรื่อง คุณธรรม จริยธรรมในการทำงานนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ คุณธรรมจริยธรรมในการทำงานนะคะ หมายถึง คุณงามความดี แล้วก็ความถูกต้องในการแสดงออกทั้งทางกายวาจาและใจ ของแต่ละบุคคล ซึ่งยึดเป็นหลักในการประพฤติปฏิบัติ จนเกิดเป็นนิสัย นะคะ ส่วนจริยธรรมเนี่ย หมายถึง กฎเกณฑ์ที่เป็นแนวในการปฏิบัติตน ในสิ่งที่ดีงามเหมาะสม และเป็นที่ ยอมรับของบุคคลในสังคมนะคะถ้าทุกคนมีจริยธรรม ยึดกฎเกณฑ์นะคะ สังคมก็จะสงบสุข นะคะ การมีคุณธรรมจริยธรรมในการทำงานเนี่ยเป็นการทำงานอย่างมีก็คือเป็นการทำงานอย่างมีจิตสำนึก ถูกวิธีมีขั้นตอนมีประสิทธิภาพ แล้วก็เป็นที่ยอมรับของบุคคลในสังคม ซึ่งมีองค์ประกอบดังนี้ นะคะ 1. มีสติสัมปชัญญะนะคะ คุณธรรมจริยธรรมในการทำงานข้อที่ 1 ต้องมีสติสัมปชัญญะ สติสัมปชัญญะหมายถึงว่าการควบคุมตัวเองได้ ควบคุมตัวเองให้พร้อม ให้มีสภาพตื่นตัวฉับไว ในการรับรู้ทาง ประสาทสัมผัส การใช้ปัญญา การใช้เหตุผล ในการตัดสินใจ และประพฤติปฏิบัติตนในเรื่องต่างๆได้อย่างรอบคอบ เหมาะสมและถูกต้อง นะคะ 2. ความซื่อสัตย์ในการทำงานเนี่ยเราจะต้องมีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ต่องานที่เราได้รับมอบหมาย ปฏิบัติงานด้วยความจริงใจ ไม่คดโกง ไม่หลอกลวงผู้อื่น เราจึงจะได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนร่วมงาน ข้อที่ 3 ต้องมีความเสียสละนะคะ ในการทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ย เราจะต้อง ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน เราจะต้องเห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก รู้จักการแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะ แล้วก็เพื่อที่อะไรคะ เมื่อเราทำแล้วเนี่ย อันดับแรกเลยเราจะได้ความสุขที่ตัวเราก่อน นะคะการที่เราอุทิศตนเพื่อการทำงานเนี่ย ก็จะได้รับความรักจากเพื่อนร่วมงาน การนับถือของเพื่อนร่วมงานนะคะ 4 มีความยุติธรรม ในการทำงานนะคะ เราทำงานร่วมกับคนอื่น เราทำงานร่วมกับคนหมู่มาก เราอาจจะชอบคนนี้ เยอะหน่อย คนนี้อาจจะชอบน้อยหน่อย แต่การทำงานเราจะมีมากมีน้อยไม่ได้ เราจะต้อง เป็นกลางไม่ลำเอียงนะคะ ไม่ลำเอียง ไม่มีอคติ ต่างๆนะคะ ไม่หูเบาด้วยนะ หมายถึงว่าการติฉินนินทาอะไรอย่างเงี้ย การที่เราได้รับข่าวได้รับ เสียงอะไรหรือได้รับฟังอะไรมาเนี่ยนะคะ ต้องหนักแน่นนะคะ แล้วก็ให้ความเคารพนับถือกับเพื่อนร่วมงานโดยเท่าเทียมกันทุกๆคน นะ ข้อ 5 นะคะ มีความประหยัดในการทำงานนะคะ เราจะต้อง เรียนรู้ที่จะอดออม ไม่ฟุ่มเฟือยนะคะ ต้องคำนึงถึงความคุ้มค่าในการใช้ทรัพยากรเป็นหลัก โดยการนำสิ่งที่เหลือใช้นะคะ หรือสิ่งที่มันยังพอมีประโยชน์อะค่ะ เอามาดัดแปลงซ่อมแซม หรือมาทำให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด นะคะ ซึ่งให้การทำงานเนี่ยมันมีคุณค่า ข้อที่ 6 นะคะ ก็คือมีความขยันอดทน ในการทำงานเนี่ยค่ะ มันต้องขยันและต้องอดทน นะ ต้องมีความมุ่งมั่นต่อการทำงานที่เราได้รับมอบหมาย เพื่อให้งานนั้นเนี่ยบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่เราตั้งไว้ การทำงานทุกสิ่งอย่างนะคะ ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องเจอปัญหา คนที่ไม่เคยเจอปัญหาเลย คือคนที่ไม่เคยทำอะไร นะ คนที่ไม่เคยทำงานก็จะไม่เจอปัญหา ดังนั้น ปัญหามันเกิดได้ตลอด ถ้าเราทำงานบ่อยๆ เราเจอปัญหาบ่อยๆ ปัญหาเนี้ยหรืออุปสรรคเนี้ยมันจะกลายเป็นบทเรียน ทำให้เราเนี่ยมีภูมิคุ้มกัน มีความแข็งแกร่ง มีความพร้อม ที่จะรับมือกับสิ่งที่มันจะมากระทบ กับเรานะคะ ซึ่งมันเป็นบทเรียนที่สำคัญ มันเป็นการเรียนรู้ของคน มันเป็นการเรียนรู้ในการทำงาน ซึ่ง มันจะทำให้เรามีความ เรียกว่าอะไรนะ มีความมั่นคง มีความมั่นใจ ในการที่เราจะเดินต่อไปในการทำงานนะคะ 7นะคะ มีความตรงต่อเวลา เป็นพื้นฐานสำคัญของการทำงานเลยนะ การตรงต่อเวลาเนี่ย ไม่มาทำงานสาย ไม่ส่งงานช้า อย่างสั่งงาน ก็ต้องส่งตามกำหนดระยะเวลาที่กำหนด เพราะว่าถ้าเราไม่ส่งตามกำหนดระยะเวลาที่กำหนดเนี่ย อาจจะทำให้เกิดผลกระทบ ต่อคนอื่น ได้ นะต่อคนอื่นได้เขาอาจจะรองานเราอยู่ แล้วเขาก็ทำงานต่อไม่ได้เพราะว่าเราไม่ตรงต่อเวลาอย่างเงี้ยมันก็อาจจะสร้างความเสียหายให้กับองค์กรได้ ข้อที่8นะคะก็คือความมีระเบียบวินัย ระเบียบวินัยหมายถึงแบบแผน ที่วางไว้เพื่อ ไว้เป็นแนวในการปฏิบัติ แล้วก็ดำเนิน การให้ถูกลำดับถูกวิธีการ ให้มันมีความเรียบร้อย ถูกต้อง ตามจรรยาบรรณข้อบังคับข้อตกลงของกฎหมายและก็ศีลธรรมนะคะ อันต่อไปก็คือ มีความรับผิดชอบนะการทำงานต้องมีความรับผิดชอบนะคะ รับผิด รับชอบ ทำงานดี ก็ได้รับความชื่นชมถ้าเราทำงานผิดพลาดนะคะเราก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำไปด้วยต้องเอาใจใส่มุ่งมั่นต่อการทำงานหน้าที่ด้วยความผูกพันภาคเพียรเพื่อให้การทำงานเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ทีนี้ เรามาดู จริยธรรมในการทำงานทั่วไป จริยธรรมที่นำมาซึ่งความ สุข ความเจริญในการทำงานและก็การดำรงชีวิตนะคะก็คือ เราเรียกว่ามงคล38ประการ มงคลชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการทำงานนะคะมีดังนี้ ชำนาญในวิชาชีพของตนซึ่งตรงกับมงคลชีวิตข้อที่8นะคะเป็นการนำความรู้ที่เราได้เล่าเรียนมาที่เราได้ฝึกฝนอบรมมาเนี่ยมาปฏิบัติให้เกิดความชำนาญ จนสามารถที่จะยึดเป็นอาชีพ เลี้ยงครอบครัวเราได้เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงชีพได้ 2. ระเบียบวินัยตรงกับมงคลชีวิตข้อที่9นะคะเป็นการฝึกกายวาจาให้อยู่ในระเบียบวินัยที่สังคมหรือสถาบันทั่วไปเขายอมรับ ข้อที่3นะคะกล่าววาจาดีตรงกับมงคล38ข้อที่10นะคะก็คือ วจีสุจริต4ประการได้แก่ความจริง นะคะ คำประสานสามัคคีคำสุภาพ คำมีประโยชน์ ข้อที่4นะคะคือการทำงานไม่ค้างค้างตรงกับมงคลชีวิตข้อที่14นะคะข้อที่14นะคะลักษณะการทำงานของคนทั่วไปเนี่ยจะมีอยู่2แบบนะคะก็คือทำงานที่ค้างคือทำงานไม่เสร็จสักทีอ่ะ งานมันจะยุ่งเหยิงทำงานไม่เสร็จทำงานไม่ทันนะคะอีกอย่างอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นคนที่ทำงาน เสร็จทันเวลาทำงานเรียบร้อยทำงานเต็มตาม เต็มฝีมือนะคะแล้วก็ทำงาน ได้สำเร็จลุล่วง นะคะ อันนี้นะคะคือ QR code นะคะ แบบทดสอบนะคะการเรียนรู้ที่ 1.2 ที่คุณครูได้อธิบายไปนะคะ เรื่องคุณธรรมจริยธรรมในการทำงานก็ให้นักเรียนนะคะเข้าไปทำแบบทดสอบนะคะ ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนก็ กลับมาดูวิดีโอนะคะแล้วก็ไปตอบคำถามนะคะ สุดท้ายนี้นะคะคุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนนะคะที่ตั้งใจฟังแล้วก็ตั้งใจ ก็ขอให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ